สวัสดีครับสวัสดียามบ่ายครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะฮะ เมืองตะลุงผักสดนะครับ ไอ บรรยากาศนะครับพามาชมบรรยากาศที่ร้านนี่หน่อยเดียวเทหมดเลยมันเตะเองเดี๋ยวเจียน เอาไปปอกไว้พี่ต่อ ไอ้ประกาศหัวดูหัวเล็กมัดไอ้เนื้อพี่ถ้ามีหัวเล็กอ่ะหมดแล้วบอกเมื่อเมื่อคืนปอกไว้ สองเข่งอ่ะ มาทำสิบบาทหน่อย เนี่ยเราต้องกรอกนะครับกรอกของช่วย นะเพราะว่าของ เนี่ย โคตรสามฝักยี่ครับ ฝักเดียวสิบบาทสามฝักยี่สิบ เอา มะเขือยังไม่มีเลย มะเขือยังไม่มีเลย มันต้องปอกแยก อ่ะตามตะกร้าสวยๆครับ นี่ครับผัก ที่ทางร้านขายครับ ครับ โอ้นี่ มีแต่ตัว อันนี้ตัวไอทีวะ สวยอยู่ ของยกถุงนะ สวยหมดครับเหลือแต่ขี้เรครับ เอาสิบบาทสิบบาทตามตะกร้าเลือกเลยนะครับ แล้วก็มีลูกชงลูกชิ้นนะครับขายด้วยครับทางร้านนะฮะเยี่ยมพันนะครับ
เขาขายฝักละสิบบาทแล้วพี่ช้าง
อันไหน
กระดำแปดสิบครับ ไหนก็ได้
แปดสิบ แปดสิบอ่า กะหล่ำ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมนะฮะที่ร้านนะครับขายผัก ที่เมืองตลุงผักสดนะครับอยู่ที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะครับใครสนใจนะครับก็แวะมาดูได้ครับที่ตลาดสดเมืองสุรินทร์นะฮะทีมงานเมืองตลุงผักสดนะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม บ๊ายบายครับสวัสดีครับ